ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ อยู่ในสวนเหมือนเดิมนะครับอยู่ในสวนทุเรียนหลังบ้านนะครับ การที่จะทำให้ทุเรียนนั้นสวยงามและก็โตเร็วนะครับ ก็ สิ่งแรกเลยนะครับผมก็คือดินนะครับ ดินต้องมีอินทรีย์วัตถุนะครับผมนะครับดินต้องมีอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็มันจะทำให้รากทุเรียนนั้นเดินดีนะครับเพราะว่าอินทรีย์วัตถุมันจะทำให้ดินร่วนซุยนะครับทำให้ รากทุเรียนนั้นมันเดินได้สะดวกนะครับ หาอาหารได้เก่งนะครับผม ทีนี้นะครับ ก่อนจะปลูกทุเรียนนะครับผมนะครับก่อนจะปลูกทุเรียนเราก็ควรนะครับ ปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุนะครับผมปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็ต้อง ปรุงไว้แต่เนิ่นๆนะครับการที่จะปลูกทุเรียนก็ต้องปรุงไว้ก่อนนะครับหรือหมักไว้ก่อนนะครับหมักไว้ที่ดินนะครับ ก็ นำมาใส่ตรงโคกนะครับผมใส่ตรงโคกที่เราจะปลูกนะครับประมาณ 2-3 กิโลนะครับถึง4 กิโลก็ได้นะครับผมก็หมักไว้ก่อนนะครับ เดินระบบน้ำนะครับผมเดินระบบน้ำให้พร้อมนะครับแล้วก็ หมักด้วยอินทรีย์วัตถุไว้นะครับปุ๋ยคอกนะครับผมนะครับ ปุ๋ยคอกนี้ดีนะครับผมจะทำให้ ดินร่วนซุยนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีนะครับผมพวกมูลสัตว์ มูลวัวนะครับ มูลวัวมูลไก่ก็ได้นะครับผมก็ มีธาตุอาหารที่ครบนะครับผมสำหรับปุ๋ยคอกนะครับ ก็ให้ยกโคกขึ้นมานะครับผมเป็นหลังเต่านะครับเพื่อการระบายน้ำนะครับเพื่อการระบายน้ำที่ดีนะครับไม่ทำให้ น้ำขังที่โคนต้นนะครับผมนะครับ ก็เดินระบบน้ำให้พร้อมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง หมักดินไว้นะครับผมหมักดินไว้แล้วก็รดน้ำนะครับผมรดน้ำ ที่ โคกของเราที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับก็รดน้ำไว้นะครับผมให้ดินมันอยู่ตัวนะครับประมาณ1 เดือนนะครับ1-2 เดือนนะครับหมักไว้เลยนะครับผมหมักไว้เลย1-2 เดือนนะครับ แล้วก็รดน้ำ ให้ดินมันอยู่ตัวนะครับ จึงค่อยนำ ต้นทุเรียนมาปลูกนะครับ นี่นะครับมันจะ ระหว่างนั้นมันก็จะเกิดกระบวนการย่อยสลายนะครับ กระบวนการย่อยสลายมันก็จะมีก๊าซมีความร้อนนะครับ เราก็ให้มันย่อยสลายไปก่อนนะครับทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนนะครับผมรดน้ำอาจจะ 2-3 วันครั้งก็ได้นะครับผมรดน้ำเปล่าๆเลยนะครับผมรดน้ำ ที่ดินเปล่าๆนะครับให้ดินมันอยู่ตัวนะครับ หลังจากที่เรายกร่องหรือเราทำโคกขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็รดน้ำแล้วก็หมักดินไว้นะครับ ก็ทำให้ดินมันอยู่ตัวนะครับเพราะว่าดินที่เรายกร่องหรือ เรา ทำโคนทำโคกไว้เนี่ยให้มัน อยู่ตัวก่อนนะครับเราค่อยนำทุเรียนมาปลูกนะครับ ก็มันจะทำให้ทุเรียนนั้นแตกยอดเร็วนะครับทุเรียนที่ปลูกใหม่นั้นแตกยอดเร็วนะครับผมนะครับภายใน1 เดือนนะครับหลังจากที่ลงปลูกไปนะครับผมนะครับ การลงปลูกนะครับก็รดน้ำทุกวันนะครับในช่วง ในช่วงปลูกใหม่แรกเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ควรรดน้ำทุกวันนะครับ ให้ดินกับ ให้ดินในถุงกับดินที่เราทำโคกไว้มันสมานกันนะครับ เชื่อมต่อกันโดย ดีนะครับ มันจะทำให้รากทุเรียนนั้นเดินดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ อินทรีย์วัตถุนี้ไม่ควรขาดนะครับผมสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ อินทรีย์วัตถุนี้สำคัญที่สุดนะครับ สำหรับผมก็ปรุงดินไว้ก่อนนะครับ ผมแล้วก็ค่อย นำทุเรียนมาปลูกอย่างที่บอกไปนะครับ นี่ก็เป็นแนวทาง เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมนะครับ สำหรับเดือนที่ปลูกนะครับ เดือนที่ปลูกก็คือเดือน ผมปลูกในเดือนมิถุนายนนะครับ มิถุนายนก็เข้าสู่เริ่มต้นฤดูฝนนะครับ ผมนะครับ ฤดูฝนนะครับ ก็ มันจะ มีแสงแดดที่ไม่ร้อนมากนะครับสำหรับเดือนมิถุนาเดือนกรกฎานะครับ ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ มันก็จะทำให้มีฝนตกลงมาช่วย บ้างนะครับ ผมนะครับทำให้ทุเรียนนั้นแตกยอดเร็วนะครับ มันจะมีไนโตรเจนนะครับสำหรับน้ำฝนนะครับ ผมนะครับ เรื่องของแมลงนะครับ เรื่องของแมลงเรื่องของเชื้อรานะครับ ที่จะมากับน้ำฝนนะครับ ก็ฉีดยาป้องกันได้เลยนะครับ ผมสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ฉีดยาป้องกันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องของแมลงและก็เรื่องของเชื้อราทางดินนะครับ ผมนะครับ ช่วงหน้าฝนมันก็จะ มีเชื้อราเข้ามานะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นสูงนะครับ อาจจะเป็นรองก้นด้วย ไตรโคเดอร์มานะครับ ผมไตรโคเดอร์มาผงนะครับ ก็ ขุดหลุมเสร็จแล้วก็โรยลงไปรองก้นหลุมได้เลยนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับ ไม่ควรนะครับ ไม่ควรรอง ด้วยปุ๋ย ชนิดใดก็ตามนะครับ ไม่ควรรองนะครับผมเพราะว่าเราหมัก ปุ๋ยคอกไว้แล้วนะครับ1 เดือนก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่ควร รองด้วยปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมนะครับ ให้ลองเป็น ไตรโคเดอร์มาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ สำหรับไตรโคเดอร์มานะครับ ปลูกเสร็จก็รดน้ำทุกวันนะครับ ในเดือนแรกจนกว่าเขาจะแตกยอดนะครับ ผม เมื่อเขาแตกยอดออกมาแล้วนะครับ เราก็ควรเติมปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เคมีหรืออินทรีย์ก็ได้นะครับ ในช่วงที่เขาแตกยอดมาแล้วนะครับ ก็ใส่น้อยๆนะครับ ผมประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะ ใส่รอบๆโคนนะครับ ไม่ควรเข้าใกล้ชิดโคนต้นมากเกินไปสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ การที่จะทำให้ทุเรียนมัน สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็โตเร็วนะครับ สำหรับเรื่องของการแต่งกิ่งนะครับผมนะครับ ก็ เริ่มแต่งได้เลยนะครับผมเริ่มแต่งได้เลยตั้งแต่ 2 เดือนแรก3 เดือนแรกก็แต่งได้เลยนะครับผมนะครับกิ่งไหนที่มันแข่งกับยอดนะครับ ทุเรียน ควรมียอดประธานเพียงยอดเดียวนะครับ กิ่งไหนที่มันชันขึ้นนะครับผมกิ่งไหนที่มันชันขึ้นก็ควรแต่งออกเลยได้เลยนะครับผมนะครับ แต่งตั้งแต่เล็กๆดีนะครับผมนะครับ เพราะว่า เมื่อมันชันขึ้นนะครับผมเมื่อมันชันขึ้นปุ๊บ นะครับ มันก็จะทำให้กิ่งด้านบนนั้นชันขึ้นไปตามนะครับ มันก็จะไม่แผ่ออกข้างนะครับ ผมก็แต่งได้เลยนะครับผม แต่งทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ไม่ควรแต่งเยอะนะครับสำหรับการแต่งกิ่งทุเรียนก็แต่งได้เลยนะครับผม ผมเห็นบางสวนนะครับ เห็นอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ผม แต่งตั้งแต่อยู่ในถุงนะครับ แต่งตั้งแต่อยู่ในถุงเพาะชำนะครับ กิ่งไหนที่มันชันขึ้น ที่มัน จะแข่งกับยอดประธานนะครับ ก็ตัดออกได้เลยนะครับ สำหรับการแต่งกิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูที่ความเหมาะสมนะครับ ของการแต่งกิ่งนะครับ ไม่ควรแต่งออกเยอะนะครับ ก็ ใบนั้นก็เปรียบเสมือนโรงครัวนะครับ เอาไว้ สังเคราะห์แสงปรุงอาหารนะครับ ใบก็เปรียบเสมือนโรงครัวนะครับทำให้ทุเรียนมันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ของผมก็ได้อายุประมาณ2 ปีครับ ตัวนี้2 ปีนะครับ ปลูกไซส์เล็กนะครับผมปลูกไซส์30 เซนนะครับ ต้นละ60 บาทนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่2 ปีนะครับผม2 ปีประมาณ เดือนนี้เดือนตุลาผมปลูกเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณ2 ปี 5 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็ไม่ต้องไปเร่งอะไรเขาเยอะนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรให้มากมายนะครับ มันจะทำให้สิ้นเปลืองแล้วก็ทำให้ เกิดอันตรายต่อต้นทุเรียนได้นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยเยอะๆนะครับ ก็ให้ใส่เป็นเดือนละครั้งนะครับ ทุกวันที่1ของเดือนก็ได้นะครับ ผมก็ตั้งไว้เลยนะครับ ผมนะครับ ใส่เป็นเดือนละครั้งนะครับ ก็พอนะครับ สำหรับต้นรุ่นนี้ก็ประมาณ2กำมือนะครับ ประมาณนั้นเองนะครับ ใส่โรยกระจายกระจายนะครับ ไม่ควรใส่เป็นกระจุกนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับ ผมปลายยอดตกตรงไหนใส่ตรงนั้นนะครับ ผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ก็รดน้ำอยู่วันเว้นวันหรือเว้น2วันนะครับ แล้วแต่ความชื้น นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูที่ดินของตัวเองนะครับ ผมดูที่ความชื้นดิน ของตัวเองนะครับ ว่ามีความชื้นประมาณไหนนะครับ เพราะว่าดินในแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูที่ความชื้นนะครับ อาจจะใส่เป็นอินทรีย์เคมีหรือเคมีก็ได้นะครับ แต่อินทรีย์เคมีก็จะใช้เยอะกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่า อินทรีย์นั้นมันก็จะสารอาหารไม่เท่ากับเคมีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมให้ประมาณดูแล้วก็ให้สังเกต กับที่ต้นทุเรียนของท่านนะครับ ว่ามีการตอบสนองอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตอบสนองอยู่แล้วนะครับ ผมเพราะว่าเรามีอินทรีย์วัตถุนะครับ ผมนะครับ สำหรับสวนไหนที่ไม่ค่อยเติมอินทรีย์วัตถุนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรไปก็ไม่ค่อยตอบสนองนะครับ เพราะว่า รากทุเรียนนั้นมันเดินยากนะครับทำให้ พืช กินอาหารได้น้อยนะครับ เพราะว่ารากมันเดินยาก เพราะว่า ส่วนไหนที่ไม่เติมอินทรีย์วัตถุดินมันก็จะแข็งกระด้างนะครับทำให้ราก ทุเรียนเดินไม่ สะดวกนะครับ ก็อาจจะตอบสนองช้าสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ให้ดูที่ต้นทุเรียนนะครับ ว่ามันตอบสนองอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรเติมอินทรีย์วัตถุอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะครับ เพื่อเป็นการ บำรุงดินนะครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็ มันจะช่วยกักเก็บธาตุอาหารได้ดีนะครับสำหรับอินทรีย์วัตถุนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มา แนะนำแนวทาง ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้นำไปปรับใช้กันนะครับ ตั้งแต่ ปรุงดินก่อนปลูกจนถึง1-2 ปีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็การรดน้ำก็ให้ดูความชื้นของดินนะครับ เพราะว่าดินในแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม สำหรับการนำเสนอคลิปดีๆ แนวทางดีๆ แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้จริงนะครับสำหรับ ชาวเกษตรกรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็มาดูทุเรียนยามเช้าๆนะครับ แล้วก็มีแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็นี่นะครับ ผมใช้เป็นยาฆ่าหญ้านะครับผม ยาฆ่าหญ้าก็ฉีดได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ดีด้วยซ้ำไปนะครับผม ไม่ทำให้ทุเรียนไม่ทำให้ไส้เดือนตาย หรือไม่ทำให้ระบบนิเวศเสียนะครับ ผมว่ามันดีนะครับ ในการ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผม แล้วก็ มันจะทำให้ รากของวัชพืชนั้นเปื่อยนะครับ มันจะมีโพรงอากาศในดินนะครับ พอรากของวัชพืชนั้นเปื่อยยุ่ยนะครับ แต่ก็ไม่ควรฉีดบ่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสารเคมีนะครับ มันก็จะทำให้ดินเสื่อมเสียนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม เราควรเติมอินทรีย์วัตถุเรื่อยๆนะครับ เพื่อ เป็นการบำรุงดินไปในตัวนะครับ ก็ตัดบ้างฉีดบ้างนะครับผมนะครับ ในเมื่อมันตัดไม่ไหวแล้วก็ฉีดนะครับ ผมใช้เป็นกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับ เป็นกึ่งเผาไหม้กึ่งดูดซึมนะครับสำหรับยาฆ่าหญ้าที่ผมใช้นะครับ ก็ฉีดได้นะครับ ไม่มีผลกระทบนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อทุเรียนนะครับ แต่อาจจะมีผลกระทบต่อดินบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสารเคมีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ หาฮิวมิกหรืออินทรีย์วัตถุนะครับ มาเสริมที่โคกที่โคนนะครับ ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงดินนะครับ ต่อไปนะครับผมนะครับ เมื่อมันตัดไม่ไหวแล้วก็ต้องฉีดนะครับสำหรับยาฆ่าหญ้านะครับผมนะครับ อย่าให้โดนใบทุเรียนนะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ อย่าให้โดนใบทุเรียนนะครับ เพราะว่ายาตัวนี้นะครับ มันจะดูดซึมเฉพาะทางใบของพืชนะครับ เป็นยาดูดซึม กึ่งเผาไหม้กึ่งดูดซึมนะครับสำหรับยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตนะครับไปหาซื้อ ได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับผมนะครับผมก็มาแนะนำแนวทางเฉยๆนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือ ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะครับผมนะครับก็ ผมจะมานำเสนอในแบบฉบับของชาวสวนด้วยกันนะครับก็ความเป็นจริงนะครับมันก็ต้องฉีดต้องตัดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในเมื่อเราไม่มีเวลาตัดเราก็ควรฉีดนะครับเพราะว่ามันจะประหยัดเวลากว่านะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ พามาชมทุเรียนนะครับสวยๆนะครับ ต้นนู้นผมก็ได้แต่งกิ่งไปเมื่อวานนะครับผมนู่นนะครับ ต้นนู้นอายุ3 ปีนะครับผมนะครับ อันนี้ก็2 ปีกว่านะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ผมแต่งกิ่งไว้นะครับเมื่อวานนี้นะครับผมยังแต่งไม่เสร็จนะครับผม การแต่งกิ่งนี้ก็ควรแต่งให้เสร็จพร้อมกันนะครับเพราะว่าการแต่งกิ่งมันจะทำให้ทุเรียนนั้น กระตุ้นการแตกยอดได้ด้วยนะครับผมนะครับมันจะทำให้ยอดออกพร้อมกันนะครับสำหรับการแต่งกิ่งนะครับ เมื่อเขาสูญเสียกิ่งไปนะครับเขาก็จะสร้างยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็นการกระตุ้นไปในตัวนะครับ นี่ครับแต่งไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับการแต่งกิ่งนะครับ กิ่งไหนที่มันชัน ขึ้นแข่งกับยอดก็ตัดออกแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ กิ่งนี้นะครับ นี่มันชันแบบนี้ที่แรกนะชันแบบนี้นะครับ ผมก็ตัดตรงนี้เลยนะครับตัดตรงนี้เพื่อให้กิ่งนี้มันใหญ่นะครับมันจะได้แผ่ออกข้างแบบนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็3 ปีนะครับผมนี่นะครับ3 ปีแล้วนะครับ กิ่งไหนที่มันซ้อนกันนะครับผมที่มันซ้อนกัน เราก็ประมาณดูว่า ลูกทุเรียนมันห้อยประมาณไหนนะครับ ก็อย่าให้มันโดนกิ่งข้างล่างนะครับเมื่อลูกทุเรียนมันออกมานะครับ ก็ อันนี้ แต่งคร่าวๆก่อนนะครับอาจจะได้แต่งเพิ่มนะครับผมนะครับไอ้เมื่อกิ่งมันทีมันซ้อนเกินไปนะครับผมนะครับ ก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับผมดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะไปทางไหนนะครับ ก็ไม่ควรแต่งทีเดียวแล้วเสร็จนะครับก็ควรแต่งออกเรื่อยๆนะครับ ก็ เอาไว้กิ่งห่างๆกิ่งมันจะได้ใหญ่ๆนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับ สำหรับการทำสวนก็ไม่ยากนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ